ถามถึงเรื่องยอด follow หน่อยค่ะตอนนี้
อ่า ครับ
ทะลุหลักล้านแล้วเป็นไงบ้าง
<laughs> หลักล้านก็รู้สึกว่าก็ขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่ชื่นชอบ
อืม
ไม่ว่าเราจะเล่นเรื่องไหนก็ ติดตามเราตลอด แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นกำลังใจดีๆ
อืม อืม
ส่วนหนึ่งเล็กๆในการทำงานของเรานะครับไม่ว่าจะยอดฟอลเท่าไหร่ก็ตามผมรู้สึกว่าการมีคนมา
ค่ะ อ่า
follow เราแค่1คน2คน3คนเนี้ยเราก็รู้สึกดีใจแล้วรู้สึกว่าเขามาติดตามเราจริงๆเขาอยากรู้ว่าชีวิตไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง1ล้านก็เป็นตัวเลือก
อืม
ที่เยอะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นกำลังใจดีๆในการทำงานมากๆครับซึ่งก็คอยให้กำลังใจกันสม่ำเสมออยู่แล้ว
อืม อืม
<laughs> วางตัวจริงๆก็วางตัวปกติมากๆแล้วก็รู้สึกว่าเราพยายามปรับตัวมาตลอดอยู่แล้วแล้วก็มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ที่เราจะ
อืมอืม
พยายามปรับตัวอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ ชีวิตคนเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงทุกวันอยู่แล้วเราเปลี่ยนแปลงทุกๆสถานการณ์อยู่แล้วเราก็พยายามเรียนรู้ใน
อืม ค่ะ
situation ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิต
อืม
พยายามอัปเดตพยายามพัฒนาตัวเองพยายามฝึกฝนเพื่อให้ได้แบบ
ค่ะ
เรารู้สึกว่ามีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเพิ่มไปทางทิศทางที่ดีมากขึ้น
ด้วยความที่เราเป็นคน friendly ด้วยหรือเปล่าเลยทำให้แบบมีแฟนคลับติดตามชอบเราค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชอบไลฟ์สไตล์เราชอบเราเป็นคนพูดเก่งชอบเราเป็นคน
อืม อืม อ่า
friendly หรือเปล่าแต่ว่า ทุกคนมันมีมุมแต่ละมุมที่มันชื่นชอบเราอ่ะมันต่างกันอยู่แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเขาชอบในความเป็นเราในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็น จากซีรีส์เรื่องไหนก็ตามที่เราเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่าเราทำให้เขาประทับใจใน moment ต่างๆที่เขาเห็นเราไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองก็ตามหรือว่าแค่เห็นรูปใน Instagram ก็แค่นี้มาติดตามเราก็ดีใจแล้ว